นี่นะครับก็ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ มาตัดหญ้าให้ ผู้ผู้นะครับ และคุณแม่กันนะครับ นี่ก็จะเป็นหญ้าที่ เราตัดแล้วนะครับ นี่ ก็อยู่กันกลางป่าหญ้าเลยนะครับ อยู่กันในช่วงเช้าๆนะครับ ก็ไม่เช้ามากสักเท่าไหร่นะคุณแม่ นี่ ตัดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะพาคุณแม่แม่ไป แบกหญ้าไปให้พี่ผู้กันนะครับ นู่นรถเราจอดอยู่ ตรงกอไผ่นู่นนะครับ <laughs> ก็ ไกลอยู่นะครับ แต่ เดี๋ยวจะแบก ไปขึ้นรถกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีทางเข้านะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแปลงหญ้าอีกแปลงหนึ่ง ก็ หลายแปลงอยู่นะครับข้างๆ นี่ แต่แปลงที่เราซื้อก็คือ ก็คือแปลงที่เราเริ่มตัดกันตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ ยาวไปถึง ข้างหลังนะครับ สุดตรงกอไผ่พอดี ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เราเริ่มตัดกัน ก็มีกันหลายรุ่นนะครับ คุณแม่มีตั้งแต่ อ่อนๆนะครับ ยันแก่ๆ อ้าวนะครับ แก่แค่ไหนนะครับ แก่แค่นี้นะครับคุณแม่ <laughs> แก่แค่นี้ นี่นะครับ ก็ไม่แก่มากนะครับ ก็ หญ้า เรียกว่ามีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ อันนั้นก็ใช่นะครับ แต่เราก็ ตัดอันที่ยาวๆก่อน อันสั้นๆก็เอาไว้ ตัดช่วงท้ายๆเนาะ นี่นะครับ ตัวอ่อนๆน้องควานก็ตัดไว้กองตรงนู้นนะครับ เอาไว้ให้ผู้บุ ตัวตรงนี้ก็ผู้บุก็กินได้เช่นกันนะครับ นี่ กินหมดนะครับหญ้าช่วงนี้เป็นหญ้า เรียกว่าฤดูแล้ง นู่นนะครับ คุณพ่อก็กำลังมาเนาะไปเดี๋ยวพาคุณแม่ไป แบกหญ้ากันนะครับ นี่นะครับ คุณพ่อมาแล้วอ่าไปเดี๋ยวมาช่วยกันแบกนะครับ เอาคุณพ่อมาสวัสดีก่อน <laughs> นี่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แบกแบกไปถึงไหนคุณพ่อ ถึงนู่นนะ
โน่นก็ไผ่
ก็
รถเข้าไม่ได้
ใจครับ เกือบเกือบไกลเนาะนะครับ เกือบไกล ไปเดี๋ยวแบกกันก่อน
แล้วก็แบก หอบใหญ่ไม่ไม่ไม่ได้ หนัก
สิเบิร์ดเลยตัวนี้ นี่นะครับ ก็ได้กัน คนละแบกสองแบกนะครับ แต่มันอยู่ค่อนข้างไกลเนาะไปเดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนแบกเสร็จเลยนะครับเพื่อนแม่เดี๋ยวคลิป วิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับ นะครับคุณแม่ก็ตัด นำขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เหลืออยู่ เป็นหญ้าพุพุนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน มันจะเป็นหญ้าอ่อนนะครับ เดี๋ยวเหลืออยู่ประมาณแบกหนึ่งนะครับ หญ้าสำหรับพุพุนะครับ เป็นหญ้าเขียวๆแบบนี้เลย นะครับตามคุณพ่อไป น้องขวัญก็ได้มา แบกหนึ่งนะครับคุณพ่อก็ได้ไปแบกหนึ่ง ก็จะเป็นเส้นทางที่เราแบกไปนะครับ นี่ท่ามกลาง แปลงหญ้าเลยนะครับ ก็ หลายเมตรอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้ก็ไม่ถือว่าไกลมากนะครับ ใกล้ๆนะครับ นี่ ก็เต็มรถพอดีนะครับหญ้าพุพุ ก็ต้องขออภัยคุณแม่ด้วยนะครับแบก แบกมือเดียว <laughs> เอา เดี๋ยวตั้งกล้องเอาขึ้นรถกันก่อนนะครับ คุณพ่อเอา นำขึ้นรถละ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับที่ ร่วมติดตามรับชมนะครับไปนะครับเดี๋ยวเอาหญ้าต่อไปเอาหญ้าให้พี่ผู้กลับบ้านกันก่อนอ่ะเอาหญ้าให้พี่ผู้กลับบ้านเอาหญ้ากลับบ้านไปให้พี่ผู้เออนะครับ <laughs> ไปนะครับ